วันนี้แฟนคลับมา หูลำโพงลำโพง
ไหนอะอยู่ไหนอะคะแล้วของ
อุ้ยผอมลงอุ้ยผอมลงผอมผอมผอม
อย่าปิดสิคะ
มา มา โอเค let's go อ่าพอก่อนพอก่อน
เอาพอได้เหรอคะ
นี่เป็นรายการสวยๆ งาม
เออชื่อรายการให้เกียรติด้วยค่ะ
ๆ รายการสวยแซ่บเวอร์อ่า
สวยแซ่บเวอร์เอาใหม่ได้ป่ะขออีกครั้งเดียว
ค่ะ
เมื่อกี้ต้องทำไปทางเดียวกับมินนี่
เนี่ยเห็นไหมล่ะ
เอาใหม่ห้าสี่สามสองสวยแซ่บเวอร์นี
สวยแซ่บเวอร์ นี่่ รายการสามช่วงสามเบรกช่วงแรกจะเป็นช่วงสวยนะคะ วันนี้นะคะเรามีความสวยความงามเรื่องแปลกๆเกี่ยวกับความสวยจากทั่วโลกมาบอกกัน
ค่ะ
วันนี้มี
ค่ะ
เอฟ ซี มาด้วยนะน้องอาร์ม เอฟ ซี ของเรา
นี
เน่เน่เน่กล้องแพ้แล้วน้องอาร์มยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
่
ป้ายไฟพร้อม นางมีป้ายไฟฮะ
เป็นไฟอะไรคะ เป็นไฟแบบ
ไฟที่ยิงเลเซอร์มาที่หมึกปากกาของนางเอง
น่ารักน่าร
น่ารักน่ารักเอ
ัก อ่านะคะก็จะอยู่ดูเราไปจนถึง
อเห็นไหมล่ะ ค่ะ
ตลอดไปอะเนาะ
ตีหนึ่งตีสอง
เออ
นะคะก็จะอยู่ถึงขนาดนั้นหลับยังลูกตอนนั้น
หลับเนาะ
หลับแล
หลับแล้วหนูหนมนอนตั้งแต่สามทุ่มแล้วค่ะพี่มินครับ
้วเออ เออเลิกรายการพี่ผมหลับตั้งแต่อยู่ในรถตู้แล้วครับ <laughs> โอเคนะส่วนช่วงที่สองของเราก็จะเป็นช่วงสวยแซ่บช่วงแซ่บก็จะเป็นเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่จะดูแลผิวหน้าของคุณในราคาโปรโมชั่นพิเศษ
อ่ะ ใช่แล้วรวมไปถึงสำหรับใครนะคะที่ชอบหรือว่าฝักใฝ่
นะ ค่ะ เออ
หรือว่ายังรู้สึกว่าหาทางออกให้ชีวิตไม่ได้
ถูก
ช่วงที่สามของรายการค่ะสวยแซ่บเวอร์ช่วงเวอร์นะคะเรามีหมอดูนะคะที่ต้องบอกว่าดูแม่นมากๆและตอนนี้เนี่ยคิวการดูดวงกับหมอมวยนะคะ
อืม ค่ะ จ้ะ วิ
แน่นมากๆแต่สำหรับลูกค้า MinnyD ในวันนี้คุณจะได้ดูดวงฟรี
ใช่ เย้
เพราะฉะนั้นนะคะรีบเลยนะคะติดตามหรือใครสนใจผลิตภัณฑ์สั่งซื้อก็ได้ดูดวงฟรีด้วย
ใช่แล้ว
มีแต่ได้กับได้
ใช่อ่ะเพราะฉะนั้นขอเพลงหน่อยเดี๋ยวพาไปดูเบรกแรกกับช่วงสวยค่ะ
นะ สวย อันนี้ท่าสวยเนาะ
เอฟ ซี เต้นใหญ่เลย
เอฟ ซี เต้นเหมือนเมาเหล้าขาวมาเลยค่ะ
เออ เอฟ ซี ไปทุกรายการนะรู้ยัง
ดูท่าเต้นนะ
เออเออถ้าเต้นนางน่ารักจะตายเอ
เออเออเออ น้องอาร์ม
ออ่ะน้องอาร์ม เอฟ ซี ไปทุกที่ไปทุกเวลาที่พวกเราจัดรายการ
ค่ะ ค่ะ
นะดึกดื่นค่ำคืนก็ไปนะคะอ่ะสวยแซ่บเวอร์ช่วงแรกกับช่วงสวย
นะ ค่ะและสำหรับช่วงนี้นะคะต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะคะอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งกับผลิตภัณฑ์มินนี่ดี
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ช่วงนี้จัดโปรโมชั่นนะคะหนึ่งขวดปกติ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะใครโทรมาตอนนี้
ค่ะ
ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ สี่ สี่ ลดทันทีเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยอยากหน้าดีหน้าเด็กหน้าเด้งนะคะชะลอวัยของเราไว้ตรงนี้แหละหยุดไว้เลยทุกปัญหาผิวแก้ได้ในหนึ่งขวดแค่วันละหนึ่งหยดก่อนนอนแค่นั้นเอง
โอ้โห แต่
แต่ถ้าคุณซื้อสองขวด
สองขวดเนี่ยเหมาะมากสำหรับใครที่รู้สึกว่าฉันใช้ดีแล้วฉันอยากจะไปจำหน่ายต่อหรือใครที่บอกว่าอยากจะหารกับเพื่อนนะคะสองขวดเนี่ยถ้าบวกเป็นตัวเลขปกติจะอยู่ที่
เออ ใช่ อืม
เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบบาทแต่ณวันนี้ในช่วงเวลาสิบห้า
ใช่ อืม
สายแรกคุณซื้อสองขวดได้ในราคาเพียงแค่
ค่ะ
สองพันสองร้อยบาท
เลิ
เอ
ศนะคะแล้วก็วันนี้ได้แค่แค่สิบห้าสายเท่านั้นนะคะสิบห้าสายที่โทรเข้ามาวันนี้บอกเลยนะคะว่าลูกค้ามินนี่ดีทุกคนที่สั่งซื้อทันภายในสิบห้าสายถ้าซื้อสองขวดมันบอกได้เลยว่าคุ้มกว่า
อ ค่ะ คุ้ม
คุณจะได้ดูดวงฟรีกับหมอมวยรวยทุกรายนะในเบรกหน้านะคะซื้อตอนนี้
โอ้โห ค่ะ
record ชื่อเขียนชื่อไว้แจ้งชื่อไว้เดี๋ยวเราจะโทรกลับไปหาคุณแล้วก็ดูดวงกับหมอมวยฟรีๆเลย
ใช่แล้วล่ะค่ะเอาล่ะยังไงก็รีบแล้วกันนะคะแต่ในช่วงนี้
นะ จ้ะ อืม
เรามีเรื่องราวแฟชั่น
ใช่เลย
นะคะ มาฝากแฟนรายการในสวยแซ่บเวอ
อ่า
ร์นะคะเป็นเรื่องราวแฟชั่นสุดแปลกของสาวยุคนี้ค่ะนี่
เอออะไรบ้างเอ่ยว้าย
โอ๊ยมาแล้ว
ว้าย
คุณผู้ชม
ว้าย
ขนรักแร้เนี่ยปกติ
เออ
ถ้าไม่ปล่อยยาว
เออ
ก็เอาให้เกลี้ยง
อ่าเออ
แต่สำหรับแฟชั่นสุดแปลกวันนี้เขาบอกว่า
ค่ะ
ก็ปล่อยยาวด้วยแล้วก็ทำสีให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยจ้ะ
ว้ายอืม
เออนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ เป็นการย้อมขนรุกแร้ของเรา
รักแร้ค่ะ
ขนรักแร้ของเรานะคะ
โอ๊ยอืม
แค่ย้อมผมเขาบอกว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่สำหรับแฟชั่นตอนนี้ต้องมาเลย
ค่ะ
ถ้าใครไม่ทำตกเทรนต้องขออนุญาตตกเป็นคนแรกเลยค่ะ
ค่ะ เพราะว่า
เพราะว่าต้องเป็นคนแพ้
ไม่เอาตั้งโหจะเป็นคนตกเทรนด์ไม่ได้เรารายการสวยแซ่บเวอร์เราต้องนำเทรนด์ค่ะ
งานซ้ายเขียวขวาแดง
ไว้ให้ยาวก่อนตอนนี้เพราะว่าขนเราจะไม่ยาวขนเราจะหงิก
ยาวก่อนเนาะ
งอแข็ง
มาแล้วค่ะ โอ้ย
และแตกปลาย
ไม่ไม่สิ
อ๋อเหรอ
เออเอาแค่แบบว่าให้ยาวนะคะแต่ถ้าใครอยากไม่ตกเทรนก็คือใส่สีไปด้วย
อ๋อ เออ อืม จ้ะ
นะคะ งานนี้เห็นไหมขนาดสคริปต์ที่บอกว่าขอบายค่ะเลยอะ
อืม ใช่ใช่ใช่ก็เอาไว้ให้คนที่ฮิตจริงๆในการย้อมขนละกันคุณผู้ชมนะ
เออ
มาแฟชั่นแปลกอันที่สองค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาบอกว่าทาปากให้อวบอิ่มอย่างนี้เลยนะเอออวบอิ่มมันเป็นยังไงนะคะก็บอกว่าถ้าคุณคิดว่าผู้ชายชอบผู้หญิงปากอวบอิ่มแล้วแล้วก็ถือว่าคุณคิดถูกเลยนะผู้ชายส่วนมากจะชอบผู้หญิงปากอิ่มมาเอิมมาเอิมมาบะเบบอมจับเบ้อะปากกันใหญ่ใหญ่ใหญ่ไว้ก่อนนะเออเงี้ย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 เขาบอกว่าปากคล้ายๆกับไคลี่เจนเนอร์นะคะซึ่งใครทาปากอวบอิ่มใครปากเล็กก็ไม่เป็นไรทาให้เลยปากเข้าไว้แล้วเบิ่น
ค่ะ อืม อ่า นี่นี่ค่ะ
ๆนะ
ไม่ใช่แล้วค่ะ
เหรอ <laughs> มันจะได้อินเทรนด์ไม่ได้เหรอ แล้วปากเล็กเราอยากปากใหญ่
ไม่ได้ดูซีดไปเนาะ
อะใส่ชุดขาวใส่ชุดขาว
อ๋อซีดซีด
อย่าไปยุ่งเขาปวดเอวแล้วเนี่ยบิดนาน
ห้าม เออ อ่ะ
อ่ะ
ไปไปกันต่อนะคะแฟชั่นสุดแปลกนะคะลำดับที่สามเขาบอกว่าการใส่เลกกิ้งแทนกางเกง
จ้ะ เออ
ก็ไม่ดูแปลกนะ
อ่าอืม
ต้องมองว่า ก็เป็นเรื่องปกติแต่เข้าใจผิดหรือเปล่าว่าเลกกิ้งแทนกางเกงได้เพราะเลกกิ้งเนี่ยมันทั้งบาง
ค่ะ เออ
โปร่งแสงเผลอๆเดินอยู่คนจะเห็นหมดนะคะว่าข้างในคุณใส่กางเกงในสีอะไร
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นหน้าอกสบายใจได้เลย
อ่า
ไม่เห็นเกงในแน่ๆ
เพราะว่า
ไม่ใส่กางเกงในใส่มันเลกกิ้งไปเลยค่ะ
ดีมากเลยทีเดียวเพราะว่าของต้าโอเนี่ยเขาจะแบบว่าเนียนเรียบ
เอ อ ไม่จริงค่ะ
เนียน
งานอเมซอนค่ะ
งานเมซอนมา
ค่ะ
ของตั้งโอเนี่ยเวลาใส่เลกกิ้งปุ๊บ
เป็นพื้นที่ ราบนูน
รับนูนก้นนี่จะวางแก้ววายได้เลยนะคะเป็นผู้หญิงขี้งอน
ที่งอน
ก้นงอน ยิ่งกว่า อืมเออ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 เห็นปะล่ะ
ข้างใน
ข้างในสเก็ต
พูดถึงก้นไม่ได้เลย
อืมไม่ได้ไงคันไงน้ำเดินหมดแล้วตอนนี้
เออ
อืมหอนไปอีกอ่ะเอออยากไปอีกอยากอยากอยาก
หลอน โอ๊ยไปหมด
โอ๊ย ว้าอ่ะมาดูแฟชั่นอันที่สี่กันดีกว่าถ้าใครไม่ใส่แฟชั่นไม่ทำแฟชั่นแบบนี้ถือว่าตกเทรนด์นะคะใส่ชุดนอนออกนอกบ้านอ่าตอนนี้เขาฮิตใส่ชุดนอนออกนอกบ้านแล้วนะ
เฮ้ย มันตั้งเป็นมาตั้งนานเลยนะ คือตั้งแต่
คือชุดนอนชุดเที่ยวชุดเดียวกัน
ชุดเดียวกัน
จริงๆมินนี่ก็เป็นงั้นเออน่ะเห็นไหมล่ะ
ขี้เกียจอาบน้ำอ่ะใช่ไหมล่ะ ทั้งวันอ่ะบางทีชุดนอนเมื่อคืนใส่ถึงคืนเนี้ย
ได้
ก็ได้
สิวที่หลังนี่ไม่ได้เป็นสาเหตุของชุดใส่ซ้ำ เขาบอกว่าตอนนี้เทรนด์กำลังฮิตนะคุณผู้ชมนะใส่ชุดนอนออกนอกบ้าน
ค่ะ
ก็ดูดีๆแล้วกันนะกาละและเทศะมันต้องมาด้วยกันคุณผู้ชมไม่ใช่แบบโอ๊ยใส่ชุดนอนออกนอกบ้านตายแล้ววันนี้ตื่นเช้าจะไปใส่บาตรพระซะหน่อยใส่ชุดนอนโอ้โห
เห็นแล้วง่วง
นิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
อ่านะคะจะบาปกรรมกันได้นะคะใส่ชุดให้เรียบร้อยนิดหนึ่งนะคะถ้าจะใส่บาตรกันเนี่ยนะคะเออ
เอ อ เออ สุดท้ายท้ายสุดเลย
ครับ
กับแฟชั่นใส่รองเท้าส้นล่องหน
เออมันมีส้นหรือเปล่าเนี่ยเออ
มีส้นหรือเปล่านะคะนี่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่จริงๆมีส้นและส้นสูงด้วย
ค่ะ
นะคะแต่เป็นการเสริมไว้อยู่ข้างในนะคะเขาเรียกว่ารองเท้าส้นล่องหนหรือรองเท้าแบบ
เออ
ฮูเวสนี่
อ่า
ที่เวลาใส่แล้วนะคะยังแอบงงว่าสาวๆเนี่ยเดินกันยังไงแต่ไม่ต้องเป็นห่วงเขาเดินกันได้แล้วก็ตายกันไปหมดแล้ว
เออ เนอ ยังค่ะเขามีการแบบว่าเออแรงโน้มถ่วงยังไม่ตายว้าย
อ๋อยังอยู่ อ๋อ อ๋อยังอยู่ นะแต่ว่าอาจจะต้อง ชำนาญจริงๆเอออาจจะต้องแบบว่าซ้อมใส่ส้นสูงมากๆมาก่อนแล้วค่อยๆปรับระดับให้ค่อยๆหายไปหายไปหายไปนะอืม
อืม อืม ใช่ใช่อ่าแต่ก็เป็นห้าเทรนด์แฟชั่นนะคะ
สุดแปลก
นะทาปากเบิร์นเบิร์นย้อมขนจักระแล้ใส่เลกกิ้งออกออกบ้านแล้วก็ใส่ชุดนอนแล้วก็ใส่รองเท้าส้นตึกใส่คู่กันทั้งอย่างห้าอย่างพร้อมกัน
เบิร์น อ่ะ
นะ
ย้อมขนจักรแล้
ย้อมขนจักระแล้
แล้วก็
ใส่ชุดนอน
แล้วก็ใส่ชุดนอนแล้วก็ทาปากให้เบิร์นเบิร์นเสร็จปุ๊บใส่รองเท้า
เบิร์นเบิร์น ใส่เลกกิ้ง
อะเลกกิ้งเลกกิ้งทับชุดนอน
เลกกิ้ง ทับชุดนอน
อ่ะแล้วก็ใส่รองเท้า
ดึงมาให้ถึงใต้นม
ใส่ยังตายยังตายแล้ว
อืม ได้แล้ว
เออแล้วก็ใส่รองเท้าส้นล่องหนค่ะ
เออ
จบ
จบเลยเป็นแฟชั่นอย่าไปไหนนะ
เราก็จะ จะโดนตีนะ
อยู่ตรงนั้นเลย
ใส่เสร็จอยู่ตรงนั้นเลย
เวลาจะเวลาเราบอกแฟชั่นนะใส่ทีละอย่าง
เออ
ใส่รวมกันปั่นรวมมันไม่สวย
เออเออ ลองลองดูอ่ะอันนี้เป็นช่วงแรกที่เรามาฝากกันนะคะก็คือแฟชั่นแปลกๆแต่ช่วงหน้าช่วงแซบ
เอออ่ะ จ้ะ อืม แซ่บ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 
แซบจริงอะไรจริงนะคะเพราะว่าหลายๆคนที่อยากจะรู้เคล็ดลับเนอะน่ารักมาก
นี่ไปไฟมาอืม น่ารักอืม
อืม
เห็นไหมล่ะ
อยากรู้ใช่ไหมเคล็ดลับหน้าใสของพี่มิ้น
เออ เออ
เพราะว่าน้องอาร์ม เอฟ ซี คุณผู้ชมขาเป็นแฟนคลับมินนี่มาตั้งแต่สมัยที่บุกเบิกรุ่นบุกเบิกเลยแต่วันนี้การันตีเลยว่าพี่มิ้นสวยขึ้นกว่าแรกๆอีก
ค่ะ โอ้โห ค่ะ
ทั้งที่เวลาผ่านมาสี่สิบกว่าปีแล้ว
โอ้เจ็บคอ ค่ะยังไม่ถึงขนาดนั้นค่ะตั้งค่ะ
อ๋อ
ยี่สิบปีก็เยอะแล้วโอ้ตายใจคอไม่ดีหมด
อ๋อ โอเค เดี๋ยวเราไปล้วงลึกแบบแซ่บๆกันเลยว่ามินนี่เขามีวิธีการดูแลยังไง
ดีค่ะ
ช่วงหน้า
ช่วงหน้ากับช่วงแซ่บ
แซ่ บ